สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำตัว front page มาแล้วนะครับ ตอนนี้ เรา user ทั่วไปเนี่ยครับมันก็ยังสามารถเข้าไป ใช้งานฝั่ง ใช้งาน อะไรนะ ฝั่ง admin นะครับ อะไรนะ news index อย่างนี้นะครับ user เนี่ย user ทั่วไปนะฮะที่ยังไม่ได้ผ่านการล็อกอินนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานพวก เพิ่มข่าวอะไรพวกนี้ได้นะครับ เพิ่มแก้ไขลบอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าการทำงานของพวกนี้เราจะสงวนไว้กับ ผู้ที่ผ่านการล็อกอินมาแล้วเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้อง มากรอง ก่อนที่จะเข้า ทำงานใน controller ใน action ต่างๆนะครับ กรองว่า user คนนี้ มีการล็อกอินมาหรือยังนะครับ การที่จะ กรองอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ ฟังก์ชันไอตัว behavior ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีการ access control ได้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน action index นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น action admin ก่อนนะครับ โอเค เข้ามาที่ controller นะครับ แล้วก็ news controller แล้วก็ผมเปลี่ยน action index ตรงนี้นะครับ เป็น action admin ลองดูนะครับ เปลี่ยนเป็น action admin จากนั้น render ไปที่ admin นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ view ครับ view news นะครับ แล้วก็ index ตรงนี้ ก็ rename เป็น admin.php นะครับ admin.php โอเค ทีนี้ลองไปทดสอบกันนะครับ จะเห็นได้ว่า action index เนี่ย มันก็จะ not found ไปละ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น action admin แทนนะครับ พอเราใช้ action admin เนี่ย มันก็จะโชว์ เหมือน action index ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะสร้าง action index ขึ้นมาใหม่ นะครับ action index ขึ้นมาใหม่ ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกับ ตัวหน้า front page ครับ เปิดอันนี้เลยแล้วกัน จะทำงานแบบนี้ จะมีแบบนี้แต่ว่าจะโชว์ข่าวทั้งหมดเลย นะครับ จะโชว์ข่าวทั้งหมดเลย ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ มาทำ action index กันนะครับ ผมใส่ตรงนี้เลย Public นะครับ function action index นะครับ จากนั้นผมไป เนื่องจากว่าเราได้ทำตัว front page มาแล้วเนี่ยสคริปต์มันก็เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ไป copy สคริปต์จาก site controller นะครับ แล้วก็ action index มันมานะครับ ผม copy มาเลยนะครับ Copy แล้วก็มา paste ไว้ใน action index ของ news controller นะครับ เมื่อ paste เสร็จนะครับ อันเนี้ยผมจะไม่ limit page size นะครับ ผมจะไม่มี page size นะครับ ผมก็คอมเมนต์มันออกไปนะครับ แล้วก็ source แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้มัน render ไปที่ index นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้าง view นะครับ news index php นะครับ สร้างไฟล์ใหม่เลย ไฟล์นี้ก็เหมือนกับหน้า front page ครับ ก็คือจะอยู่ใน site แล้วก็ index นะครับ view site index นะครับ ผม copy มาเลยนะครับ copy ทั้งหมดเลย แล้วก็ ผม paste ลงไปนะครับ แล้วผมเอาอันนี้ออก เอา title ออก โอเค แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้มันโชว์ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าข่าวรวมทั้งหมดนะครับ ผมก็จะให้มันโชว์ ตัวเลือกหน้าด้วยนะครับ โชว์ตามค่า default ของ list view เนี่ยนะครับ ผมเลยผมคอมเมนต์อันนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค save แล้วเดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์กันนะครับ ไปที่ site index ก็เปลี่ยนไปที่ news index นะครับ มันก็จะโชว์ แต่เนื่องจากว่ามันมี 3 ข่าวนะครับ มันก็จะโชว์แค่นี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกแล้วกัน เดี๋ยวผมลอง ผมจะมีแค่ item กับ pager นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมลองทำ limit ให้มันเป็น 2 ดูว่าเพจเจอร์มันขึ้นไหมครับ limit เป็น 2มาดูผลลัพธ์ โอเคนะครับ เพจเจอร์มันขึ้น เรียบร้อย เดี๋ยวทำกลับเป็น 3 นะครับ เอ้ย คอมเมนต์สิ โอเค ถ้าเราไม่กำหนด page size นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะกำหนดค่า default page size เนี่ยที่ 10 record หรือว่า 20 record นะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าใครต้องการแบบต้องการกำหนด page size โดย fix ไปเลยนะครับ ก็สามารถเปิดบรรทัดนี้แล้วก็กำหนดไปได้เลยนะครับ ว่าจะให้เพจหนึ่งมีกี่ record นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะครับ <coughs> ทีนี้จะเห็นได้ว่าหน้า news แล้วก็ admin เนี่ยครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ล็อกอินอะไรเลยนะครับ ยังเป็น guest อยู่ แต่ว่าก็ยังสามารถเข้าหน้านี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำตัว access control นะครับ เพื่อที่จะจำกัดว่าให้ user ที่ผ่านการล็อกอินเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ action อะไรได้นะครับ การทำนะครับก็ไปเปิด controller ตัวที่ว่าเราจะทำการ access control เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ไป use ตัว access control เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ use มา use นะครับ Yii filters นะครับ แล้วก็ access control นะครับ จากนั้นเรามาดูที่ <coughs> ตัวฟังก์ชัน behavior นะครับ มันจะมีอะไรอยู่แล้วช่างมันเราไปต่อ เราไปต่อท้ายมันเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เพิ่มไปว่า access นะครับ access จะเท่ากับ array นะครับ ใน array เนี้ยก็จะบอกว่าเป็น class อะไรก็คือ class access control แล้วก็ class name colon colon แล้วก็ class name นะครับ โอเค แล้วก็ only นะครับ ตรงนี้เราเอา action ทั้งหมดมาใส่นะครับ only only เอา action ที่อยู่ใน news controller ทั้งหมดนะครับ มีกี่อันเนี่ย เอามาใส่ไว้ในตรงนี้นะครับ เป็น array นะครับ ก็จะมี index นะครับ อะไรอีก index admin แล้วก็ view นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก create แล้วก็ update แล้วก็ delete โอเคครับ จากนั้น เดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้เลยแล้วกัน ว่าเป็น action ทั้งหมด ที่มีนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ ก็ พารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือ rules rules นะครับ rule เนี่ยก็เป็น array นะครับ ใน rule เนี่ย ก็จะมี array อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ใน array ตรงเนี้ยก็จะมี action เดี๋ยวเราจะกำหนด array ชุดนี้นะครับว่าเป็น action ของว่าเป็นการ control ของ ผู้ที่ผ่านการล็อกอินมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ action นะครับ action ที่จะ access นะครับ actions มี s นะครับ มี action อะไร ที่จะ access ตรงนี้บ้าง ก็คือจะมี add เป็น array นะครับ จะมี admin จะมีcreate แล้วก็จะมี update แล้วก็ จะมี delete นะครับ ครบไหม admin create update delete admin create update delete โอเค น่าจะครบนะครับ แล้วก็ให้ allow เป็น true นะครับ allow นะครับ ก็เป็น true นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น roles นะครับ ที่จะ ให้ทำงานใน action พวกนี้นะครับ ก็คือ ใส่ role เข้าไป แล้วก็ ใส่ at นะครับ เพราะว่า at เนี่ยหมายถึงว่าผู้ที่ผ่านการล็อกอินมาแล้วนะครับ เป็นใครก็ได้ที่ผ่านการล็อกอินมาแล้วนะครับ ถึงจะสามารถใช้ action ตรงนี้ได้นะครับ โอเค จบครับสำหรับ Rules ของ ผู้ที่ผ่านการล็อกอินนะครับ ต่อไป เราก็ต้องมี array อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ที่บอกว่า ให้เป็นใครก็ได้ คือ guest นะครับ ที่จะ เข้ามาใช้งาน action อะไรได้บ้างนะครับ ก็ต้องใส่ action เหมือนเดิมนะครับ copy จากข้างบนลงมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น index นะครับ index กับ view ที่จะให้เปิดใช้งาน action ได้นะครับ index กับ view แล้วก็ allow เป็น true นะครับ แล้วก็ roles นะครับ roles ก็จะเป็น array เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ถ้าเป็น question mark แบบนี้นะครับ ก็คือ ใครก็ได้นะครับ แต่ว่า ผู้ที่ผ่านการล็อกอินเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ อีกตัวหนึ่งก็คือ add เข้าไปด้วยนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีใส่ use Yii filter access control นะครับ แล้วก็ ใส่ access ใส่ class ใส่ rules ตรงนี้ลงไปนะครับ โอเค ไปดูผลลัพธ์กันนะครับ13 นาที โอเคนะครับ ไปดูผลลัพธ์กัน ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยยังไม่ผ่านการล็อกอินเนาะ ผมกด refresh ดูนะครับ มันก็จะ มี error นะครับ อ๋อ semi colon ตรงนี้นะครับ ตกไปตัวหนึ่ง นะครับ อันเนี้ยพอเราเข้ามาที่ news นะครับ admin ก็จะ วิ่งไปที่หน้าให้เราล็อกอินโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า user ที่เข้ามาเนี่ยยังเป็น guest อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้า Firefox นะครับ Firefox อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เข้าเหมือนกันเลย news นะครับ แล้วก็ admin เดี๋ยวผมล็อกอินเนาะ ad โอ้ย admin 16 ตัว โอเค เข้ามานะครับ นะครับเนี่ยฮะ ตอนเนี้ยหน้าของ Firefox เนี่ยครับ มันจะผ่านการล็อกอินแล้ว ก็จะเห็นว่าเป็น admin นะครับ แล้วก็จะสามารถโชว์ตรงนี้ได้ แต่ว่า Chrome เนี่ย มันยังไม่ได้ผ่านการล็อกอินนะครับ มันก็จะเข้าไปหน้า admin ไม่ได้ เข้าไป create ก็ไม่ได้นะครับ create ก็ไม่ได้นะครับ ก็จะติดล็อกอินอยู่ตลอดนะครับ แต่ถ้าเข้าหน้า new เฉยๆ new index นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ พอคลิกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเข้าไปที่ action view ก็จะสามารถดูได้ตามปกตินะครับ ส่วนฝั่งของ admin เนี่ย ก็จะสามารถดูได้ทุกหน้านะครับ ลองเข้าหน้า index นะครับ ก็จะสามารถเข้าได้ เข้าหน้า view ก็สามารถทำงานได้ แต่ว่าฝั่ง admin เนี่ย ก็จะโชว์ปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ เพราะว่าผมได้เขียนตั้งค่าไว้แล้วว่า หน้า view อยู่ไหน view นะครับ เนี่ยผมเขียนดักไว้แล้วว่า ถ้า is guest เนี่ย ถ้าไม่ใช่ guest เนี่ยครับ ก็คือไม่ใช่ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ย ก็จะให้โชว์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น guest มันก็จะไม่โชว์นะครับ นี่คือเป็น guest มันไม่โชว์ปุ่ม แต่ถ้าไม่ใช่ guest ก็คือผู้ที่ผ่านการล็อกอินเนี่ย มันก็จะโชว์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง อัปเดตดูก็ได้ ว่าอัปเดตได้ไหมนะครับ ผมเปลี่ยนทดสอบนะครับ เป็นทั่วไป นะครับ ผมลองอัปเดตดู ก็จะสามารถอัปเดตได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปหน้า admin ดูนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ก็ข่าวการศึกษาที่1เนี่ย มันก็จะเป็นข่าวทั่วไปแล้ว นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มได้ นะครับ โอเค ครบ 15 นาที โอ้ 17 นาทีแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้เริ่มยาวแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ